วสันตดิลกฉันท์ สิบสี่ รักจริงมิจริงฤก่อไฉน อรทัยบ่แจ้งการ รักจริงมิจริงก็สุรชาญ ชยโปรดสถานใด พี่รักและหวังว่าทูจะรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป พระรักสมัครณพระหทัย หรือจะทอดจะทิ้งเสียง ความรักละเหี่ยอุระระทด เพราะมิอาจจะคลอเคลีย ความรักระทดอุระระเหีย หรือจะหายเพราะเคลียคลอ โอ้โอกะไรนะมัทนา บ่มีตอบพะจีพอ โอ้โอกระไรอามาระงอ มัทนามิพอดี เสียแรงสุเทศนประดิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี แม้ข้าบ่เปรมปริยชนี พี่จะโปรดก็เสียแรง โอ้รู้วิไรยะสุภเลิศ บ่มีควรจะใจแข็ง โอ้รู้วิไรยะมาละแรงละก็จำจะแข็งใจ